สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ
ยูโรเฟสติวัลมาแล้วแจกแสนทุกวันเล่นมันทุกแมตช์จัดเต็มตลอด 2 เดือน รวมกว่า 5 ล้านที่นี่เท่านั้น @Euro 2024
มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกสื่อเผยเรืออาจไร้ 13 แข้งแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2023-2024 นะครับตอนนี้นะครับอาจจะไร้ขุนพลตัวหลักมากถึง 13 คนในเกมที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแชมป์ FA คัพในปี 2023-2024 นะครับในการที่จะทำศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ในวันเสาร์นี้นะครับอย่างไรก็ดีนะครับแม้จะผ่านการลงสนามในการเตะปรีซีซั่นไปแล้วนะครับแต่สื่อเมืองผู้ดีนะครับบอกว่าทีมเรือใบสีฟ้านะครับยังคงไม่มีความพร้อมเนื่องจากว่านักเตะหลายรายตอนนี้นะครับนักเตะก็ได้พักผ่อนอยู่หลังจากที่รับใช้ชาติในศึกยูโร 2024 นะครับเพิ่งกลับมารายงานตัวหมาดๆและไม่ฟิตมากพอที่จะเจอกับผีแดงแน่นะครับแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวระบุว่า4สตาร์ท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิลโฟเดนโรดี้ไคลวอลเกอร์แล้วก็จอห์นสโตนนะครับ4คนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าติดทีมชาตินะครับตอนนี้นะครับยังไม่เดินทางกลับมาซ้อมกับทีมจึงน่าจะพลาดเกมที่เวมบลีย์ ที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเช่นเดียวกับทางด้านฮูเลียน อัลบาเรสกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาที่ลงทั้งโกปาอเมริกาแล้วก็ศึกโอลิมปิกเกมนะครับตอนนี้นะครับเจ้าตัวก็เตรียมตัวที่จะย้ายไปอยู่แอตมาดริดแล้วนะครับนอกจากนี้อีก8รายไม่ว่าจะเป็นซาวินโยเควินเดบอยนาธานอาเก้มานูเอลอาคันจีรูเบนดิอาร์ตแบโดซิลวามาเตอุสนูเนสและเทเรมี่โดกูนะครับเพิ่งกลับมาซ้อมหมาดๆจึงไม่น่าที่จะได้ลงสนามเป็นตัวจริงเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับด้วยเหตุนี้นะครับจึงทำให้คาดว่าเรือใบสีฟ้าจะมี4นักเตะตัวหลักที่ได้ออกสตาร์ทนะครับไม่ว่าจะเป็นสเตฟานออเตกายอตโกกวาดิโอมาเตโอโควาซิชและเออร์ลิงฮาแลนด์ขณะที่นักเตะอื่นๆนะครับมีแววที่ได้ลงเล่นที่เวมบลีย์ประกอบไปด้วยแจ็ค กรีลิชออสการ์บ๊อบริโก้รูอิสแล้วก็เจมส์แม็กอาร์ตี้นะครับนี่นะครับก็เป็นการอัปเดตก่อนเกมที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์วันเสาร์อีก2วันนี้นะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจเชียร์กันด้วยนะครับมาดูข่าวที่2กันต่อเรือประทับใจฟอร์มแม็กอาร์ตี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเตรียมเรียกทางด้านเจมส์แม็กอาร์ตี้เพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งวัย 21 ปีเพื่อมาเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่เนื่องจากว่าพึงพอใจต่อฟอร์มการเล่นในช่วงเตะปรีซีซั่นที่ผ่านมาตามรายงานของโรมาโน่นะครับ ทางด้านบอสเป๊ปนะครับถูกอกถูกใจ ในการมีส่วนร่วมกับเกมที่อยู่ในขั้นที่เรียกว่าดีจึงไม่ต้องการที่จะปล่อยนักเตะไปนะครับไม่ว่าจะในกรณีใดก็ตามยืมหรือขายก็ไม่ปล่อยนะครับ และพร้อมจะพูดคุยกับนักเตะเป็นการส่วนตัวเพื่อให้โอกาสเขาในการลงสนามร่วมเล่นกับทีมชุดใหญ่ของเรือใบสีฟ้าในฤดูกาลใหม่ 2024-2025 นะครับตอนนี้นะครับเจแม็กอาร์ตี้โอกาสมาถึงแล้วนะครับคว้ามันมาให้ได้อยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปนะครับแสดงให้บอสและก็เหล่าแฟนบอลได้เห็นกันนะครับว่าเจแม็กอาร์ตี้มีของดีพอที่จะอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปนะครับมาดูข่าวที่ 3 ยูฟ่าลงดาบโรดี้1นัดโดนเข้าแล้วนะครับทางด้านโรดี้นะครับถูกยูฟ่าสั่งแบนจากการแข่งขัน1นัดนะครับซึ่งจะมีผลทันทีสาเหตุนะครับก็มาจากที่ก่อนหน้านี้นะครับเจ้าตัวได้ร้องเพลงเกาะยิบรอลตาร์เป็นของสเปนไม่ใช่ของอังกฤษในงานฉลองแชมป์ยูโรของทีมชาติสเปนนะครับโดยยูฟ่านะครับได้แถลงข้อความว่าหน่วยงานควบคุมจริยธรรมและวินัยของยูฟ่า ได้ตัดสินใจดังต่อไปนี้ สั่งลงดาบโรดิโก เอนาเดสผู้เล่นของทีมชาติสเปนในการแข่งขันนัดต่อไปของยูฟ่า1นัดเนื่องจากไม่ปฏิบัติตามหลักการทั่วไปของการประพฤติตนและละเมิดกฎพื้นฐานเกี่ยวกับการประพฤติตนอย่างเหมาะสมหรือใช้กิจกรรมกีฬาเพื่อแสดงออกถึงลักษณะที่ไม่เกี่ยวข้องกับกีฬาและนำกีฬาฟุตบอลนะครับไปสู่ความเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับนี่นะครับก็โดนลงดาบแล้วนะครับโดนเข้าให้แล้วนะครับสำหรับโรดี้กองกลางผู้ที่เป็นหัวใจสำคัญของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ก็ขอให้ ผ่านไปแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็ขอส่งกำลังใจให้นะครับขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะขอประชาสัมพันธ์อีกรอบนึงนะครับ The Community Shield Manchester City เจอกับทางด้าน Manchester United ที่สนามเวมบลีย์นะครับจะเตะกันในคืนวันเสาร์ที่10 สิงหาคมนะครับเวลา 21 นาฬิกานะครับแหมตอนนี้นะครับก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจเชียร์ไปนะครับตอนนี้ใครมีธุระมีงานอะไรนะครับเคลียร์ทิ้งรีบเคลียร์รีบจัดการให้เสร็จนะครับแล้ววันเสาร์นะครับก็มาเปิดบอลดูกันเชียร์ไปพร้อมกันส่งกำลังใจให้นักเตะของเราไปด้วยกันนะครับเอาละครับสำหรับ EP นี้แอดมินได้นำข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับนักเตะที่จะลงกันในวันเสาร์ที่จะถึงนี้คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ